สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะยายวันก็ มี พืชตระกูลอโกนิมาเนาะอันนี้คืออัญมณีขาวนะคะ ดูนะคะว่าอัญมณีขาวบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งไม่ใช่นะคะ อันนี้อัญมณีขาวนี่จะใบกลมๆเนาะ ใบจะกว้างนะคะ แล้วก็สั้นเนาะแต่ก็ปลายแหลมเหมือนกันแต่ว่าจุดจุดมีเหมือนกันคือจุดลายขาวเนาะอันนี้เข้าใจอย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้เป็นอัญมณีขาวนะคะ เป็นไม้ดอกไอ้เป็นไม้ประดับเนาะไม้ฟอกอากาศตั้งโต๊ะทำงานได้นะ เป็นราชาแห่งใบไม้เนาะต้องการแสงล่ำไร อันนี้คืออัญมณีขาวนะคะ ทุกคน มันไอไม่ใช่ไม่ใช่เพชรน้ำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเยาวันจะมีมีเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างอัญมณีขาวกับ เพชรน้ำหนึ่งเป็นยังไงนะคะ อัญมณีขาวนี่เป็นตระกูลตระกูลของอะโกนิมานะคะ ต้องการน้ำปานกลางเนาะแสงแดดร่ำไรเนาะเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศตั้งตามอาคารบ้านเรือนตั้งโต๊ะทำงานนะคะ เดี๋ยวเยาวันจะพาไปดู เพชรน้ำหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันนะคะ เพชรน้ำหนึ่งเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เพชรน้ำหนึ่งใบจะยาวเนาะ ใบจะยาวเรียวก็ปลายแหลมเหมือนกันกัน แล้วแต่ก็จุดจุดก็เหมือนกันนะดูดูเห็นไหมจุดขาวๆแต่ว่าก้าน ก้านใบไม่เหมือนกันเนาะก้านใบจะเป็นสีเขียวเนาะอันนี้คือเพชรน้ำหนึ่งเนาะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะกับ ก็เป็นตระกูลอะโกนิมาเนาะตระกูลเดียวกันนะ ตระกูลเดียวกันเลยทั้งสองอย่างเนาะ ก็จะมีความแตกต่างตรงที่ก้านใบนะก้านใบจะเป็นสีเขียวเนาะแต่ก็จุดลายขาวเหมือนกันก็ใบเรียวก็ปลายแหลมเนาะใบจะแคบแล้วก็ยาวยาวกว่าอัญมณีขาวนะคะ ความแตกต่างมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวก็จะมีเปรียบเทียบให้ดูเนาะระหว่างเดี๋ยวเยาวันจะเอามาตั้ง นะตั้งให้ดูว่านี่นี่คือเพชรน้ำหนึ่งเนาะก็ อันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะ จะมีลายจุดเขียวขาวเหมือนกัน แต่มันแตกต่างตรงที่ใบเนาะเพชรน้ำหนึ่งจะใบยาวแคบนะก้านใบจะเป็นสีเขียวเนาะ แต่อัญมณีขาวนี่ก็ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูความแตกต่างระหว่างอัญมณีขาวแล้วก็เพชรน้ำหนึ่งนะคะเนาะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้คือเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เพชรน้ำหนึ่งใบจะยาวแคบเนาะ นี่คือต้นใหญ่เนาะนี่นี่เราจะเห็นความแตกต่าง อันนี้คืออัญมณีขาวเห็นไหม ก้านใบก็จะเป็นสีขาวนะคะยังไม่เขียวนะขาวเห็นมันจะเป็นขาวเนาะจะไม่เขียวเนี่ยแต่ถ้าเป็นเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยคุณดูใบจะเรียวนะเนี่ยเห็นไหมแตกต่างกันเห็นไหมแต่จุดเหมือนกันนะแต่ก้านใบไม่เหมือนกัน <coughs> อันนี้ก้านใบจะขาวอันนี้จะเขียวนะ เพชรน้ำหนึ่งกับ กับอัญญ